จุดเริ่มต้นนะคะว่าทำไมเราถึงกลับมาทำที่นี่เนาะเพราะว่าเริ่มต้นเองทีเดิมทีค่ะคุณแม่เองเนี่ยคือไม่สบายนะคะแล้วก็ ป่วยที่มีภาวะจะก่อเป็นโรคมะเร็งค่ะแล้วทีนี้เองเนี่ยเราก็หาวิธีการรักษาต่างๆนานาค่ะจนมาเจอเรื่องของการปรับวิถีการกินนะคะโดยที่ เปลี่ยนมาปลูกผักทานเองแล้วก็ลดพวก ที่เป็นเนื้อต่างๆค่ะเราก็รักษากันอยู่ประมาณ2ปีที่ติดตามอาการแล้วทีนี้อาการของคุณแม่เนี่ยดีขึ้นค่ะคุณหมอเองเนี่ยก็ตกใจเราก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ย
เรากลับมาปลูกผักกันดีไหม
<laughs> จุดเริ่มต้นคือแค่ตรงนั้นเองค่ะแล้วก็วางแผนกลับมาคืออย่างน้อยได้กลับมาอยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็
<laughs> ครับ ครับ
ปลดเกษียณตัวเองจากการเป็นพนักงานประจำแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ค่ะแล้วเราก็มาเริ่มต้นทำพอดีฟาร์มฝางแห่งนี้นะคะ
ผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบที่โดดเด่นหลังการดำเนินการ ทางโครงการได้จัดทำแผนที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นสื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของตำบล เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 ทั้งนี้โครงการยังได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ วีดิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวของตำบลแม่คะ โดยคัดเลือกสถานที่ที่มีความโดดเด่นในตำบล และได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบและบรรจุภัณฑ์ โดยออกแบบเชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ซึ่งสามารถพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปได้ ก่อให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ มีการกระจายรายได้เข้าสู่ตำบล สร้างความยั่งยืนให้กับคนในชุมชน ปัจจัยที่เอื้อสู่ความสำเร็จมี 3 กลุ่มหลัก 1. การต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชน ปัจจัยที่ 2 การถ่ายทอดความรู้ของชุมชน และปัจจัยสุดท้าย การสนับสนุนจากหน่วยงานผู้นำชุมชนในท้องถิ่น